สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Tongkeawalin นะคะ วันนี้เราก็มาสอนน้องเป็นวันที่สามแล้วนะคะ กับน้องอะไรคะ
หนังริ้ว
น้องลิ้วนะคะ กล้าแสดงออกนะคะ ขึ้นมาสามระดับสเต็ปนะคะ วันนี้เราก็มาสอนโนราตัวอ่อนนะคะ โนราตัวอ่อนนี่ก็คือเป็นกายกรรมนะคะ ผสมกับโนรานะคะ ก็เกิดมายุคล่างแล้วนะคะ ก็ต้องให้น้องมีความตั้งใจนะคะ เราก็เลยมาสอนให้ฟรีเลย น้องมาทุกวันเลยนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ ตอนที่ครูก็จะนอนแล้วนะคะ พร้อมไหมคะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ท่าแรกนะคะ อันนี้น้องเป็นคนตัวอ่อนมากนะคะ บอกเลย อันนี้ทึ่งแล้วนะคะ แขนตึงๆค่ะ เออ ครูปึ้งสิบวิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพอ สุดยอด กินมีไฟเลย สุดยอดนะคะ เด็กคนนี้นะคะ บอกเลยว่าตกมาจากอะไรอะตกมาจากอะไร หลอดไฟนะคะ ตกมาจากหลอดไฟแล้วก็แบบเก่งมากน้องคือตัวอ่อนแบบสุดยอดเลยนะคะ บอกเลยว่าท้านี่พี่ตองฝึกแบบนานมาก สะพานโค้งค่ะ เอาหนูนอนก่อน อันนี้เราก็จะเริ่มจากท่านอนนะคะ นอนนอน ขาแบบนี้ เออ หัวตรง อันนี้ชิด ไม่ต้องเอานี้โก่งขึ้นมา เฮ้ย เร็วจังอะ อดทน อู้ใจ ไปหมดแล้ว ไปหมดแล้ว
เจ็บ
โอเค นิดเดียว นิดเดียว
โอ้ย
กลัวสงกรานต์ นิดเดียว เดี๋ยวไปต้องดันให้ เดี๋ยวต้องช่วย อ่ะ ดันขึ้นมาค่ะ ดันขึ้นมาเอง ดันขึ้นมาเองค่ะ ดันขึ้นมาเองนะคะ ดันขึ้นมาเองค่ะ เอ้ย ขยับไปตรงนู้นหน่อย ขยับไป ขยับไป เออ มา อ่ะ
โอ้ย เจ็บ เจ็บ
นิดเดียวเดี๋ยวพี่ตองช่วย เอาหัวขึ้น เอาหัวขึ้น สิบวิ อันนี้ชิดไม่ต้องโก้ง ชิด นี่ต้องสูงนะ จำเอาไว้ ต้องสูง มือนี่ห้ามพับแขนหักนะ ทำมือเหมือนเดิม แต่ไม่ต้องเอานิ้ว เออ
เจ็บ
ปิงสปริงขึ้นมา เอามือสปริงขึ้นมา อ่ะ นี่เลขอะไร เออ อันนี้คือบอกเลยว่าเป็นเด็กปั้นเลยนะคะ อันนี้เป็นน้องที่แบบมีความตั้งใจมากนะคะ มาเรียนกับตองทุกวันเลย เพราะว่าทำไมคะ พี่ตองนิสัยเป็นไงคะ
นี่
ใจดีไหมคะ สวยไหมคะ โอ้สุดยอดค่ะ เราจะหลอกถามน้องอยู่ตลอดนะคะ ว่าพี่เนี่ยหน้าตาเหมือนดาราช่องไหนนะคะ น้องบอกว่าช่องอะไร ช่องซี่ธัญญานะพี่เออไป ลุกขึ้น ลุกขึ้น <laughs> น้องเลย อ่ะ ไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อืม
อ่ะ ไป โก้งไป ลงไปเลย ไม่ต้องกลัว ลงสะพานโค้งไป เอามือแอนไปตรงนู้น แอนไป
จะอ้วก
เอาจะอ้วกเหรอ จะอ้วกแล้วเหรอ เอานั่งพักก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะมาอธิบายนะคะ อยู่โรงเรียนอะไรคะ แนะนำก่อน แนะนำกล้อง อยู่โรงเรียนอะไรคะ บางเหนียวไหมคะ สติไปหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็คือบอกเลยว่าภูมิใจมากนะคะ เพราะว่าท่าแรกนี้น้องก็ทำถึงแล้ว ไหวไหมคะท่าแรกโชว์อีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ลงสะพานโค้งเดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวผักก่อน แต่ว่าท่าแรกก่อน
เอา
ไม่เอาแล้ว <laughs> อันนะคะ เราก็ต้องเข้าใจเด็กนักเรียนเรานะคะ เครื่องมันจะแบบเขาเรียกว่ามันเริ่มรวนอ่ะทุกคน เครื่องมันเริ่มรวนแล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องพักประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาต่อกันนะคะ
ไม่แน่
<laughs> อุ้ยเด็กนักเรียน ลืมยิ้ม
อืม
ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวตองก็จะมาอัปเดตน้องเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพอโควิดแบบหายเนี่ย เดี๋ยวน้องนี่ก็จะไปอยู่บน stage นะคะ อยู่บนรักศิลป์ถิ่นสองย่านะคะ น้องก็จะเป็นตัวเด่นไปแล้วอ่ะ ตองก็จะแบบขยับถอยลงนะคะ ให้น้องเป็นแบบผู้นำเลยนะคะ เราก็จะแบบคอยเพิ่มท้าน้องไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ได้ท้าสะพานโค้งนะคะ แล้วก็มีท้าแรงนะคะได้สำเร็จแล้ว แล้วก็แมงปองนะคะ แมงปองน่าจะอีกหลายอาทิตย์อยู่นะคะท้านี้ พร้อมไหมคะ
เอา
โอเค พร้อมกลับบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ